P. P.
ลึกลับ ดูนี่ เลิกลับ
Pepperoni pizza. Pink pigs. Puppy.
เอ๊ะสบายจังนะไอ้แดง
ครับเจ๊
นี่ฉันชักจะสงสัยแล้วนะ ว่าฉันจ้างแกมาทำงาน หรือว่าให้แกมาเป็นเจ้านายกันแน่ แล้วฉันให้แกล้างผักเนี่ย แกทำหรือยังฮะจานชามช้อนเนี่ยล้างเสร็จแล้วฉันได้แห้งทำหรือยัง
ยังพี่โตซิตี้ฟู
ยังครับเจ๊
และตั้งแต่แกตอกบัตรเข้ามาเนี่ยทำอะไรไปบ้างฮะ
ก็ยังไม่ได้ทำอะไรเลยครับ
แล้วทำไมแกไม่ทำเฮ้ย
ครับ
ฉันเปิดร้านหมูกระทะไม่ได้ทำการกุศลนะเว้ย พอถึงสิ้นเดือนเนี่ยจะได้แจกเงินแกฟรีๆอ่ะ
ขอโทษครับเจ
ขอโทษครับเจ๊
เดี๋ยวผมจะนำเพลงของนายกำเนิดบาวีให้เลยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะทำเลยครับเดี๋ยวผมจะทำครับ
ฉันฆ่าโทษแกไว้แล้วนะถ้าแกทำผิดอีกเนี่ยฉันไล่แกออกแน่เข้าใจไหม
ครับเจ๊ครับเจ๊เดี๋ยวเดี๋ยวผมทำเลยครับเจ๊เดี๋ยวทำเดี๋ยวทำเลย
ทำเลย
ครับ
ฉันเตือนแกแล้วนะ
เฮ้ย
รู้เรื่องไหม
ครับเจ๊
ทำเร็วๆเข้า
ครับ
Happy. Clean.
Beautiful.
Happy.
Beautiful.
Long.
Young.
อืมอืมอืม
โอ๊ยคราบดำเฮ้ยนางน้อยนางน้อยมานี่เดี๋ยวนี้เร็วๆค่ะคุณหญิงนี่โอ๊ยแกทำบ้าอะไรของแกเนี่ยฮะฉันให้แกกวาดถูบ้านคราบดำยังมีอยู่เลยเนี่ย ป้าน้อยทำแล้วนะคะ
อันคุณต้องจัดการมันนะไล่มันออกคนอื่นอ่ะเขาอยากทำงานนี้ตั้งเยอะแยะ
เร็วสิเช็ดเห็นไหมว่าคราบดำเนี่ยเช็ดเช็ดทำไม หืมนี่ยังจะมามองหน้าอีกถ้าฉันไม่สั่งให้หยุดเช็ดนะห้ามหยุดเข้าใจไหม
เจ็ดไปสิเว้ย
อย่ามาสำออยนะเช็ดเดี๋ยวนี้เลย เช็ดสิ
ตามชมเส้นทางบันเทิงต่อด้วยศึกวันลุมพินี หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด เป็นรายการต่อไปค่ะ
พุทธศาสนสุภาษิตในวันนี้นะคะ อิจฉานรังปริกัสสติ ความอยากทำให้คนวิ่งวุ่น
และปิดท้ายวันนี้นะคะไปดูการเผาทำลายยาเสพติดล็อตใหญ่กว่า ยี่สิบหก ตัน จากจำนวนยาเสพติดกว่า หนึ่งพันสามร้อย คดี ซึ่งมียาบ้ามากกว่า หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ล้านเม็ด ไอซ์กว่า หกพัน กิโลกรัม และยาเสพติดประเภทอื่นๆ ซึ่งรอบปีนี้มีการเผาทำลายยาเสพติดไป สิบ ครั้ง สะท้อนให้เห็นถึงความพยายามในการป้องกันยาเสพติด ไม่ให้กลับเข้าสู่สังคมไทยได้อีกต่อไป สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ธรรมชาติแวดล้อมของเราไม่ว่าจะเป็นแผ่นดิน ป่าไม้ แม่น้ำ ทะเล และอากาศ มิได้เป็นเพียงสิ่งสวยๆงามๆเท่านั้น หากแต่เป็นสิ่งจำเป็นสำหรับการดำรงชีวิตของเรา และการคุ้มครองสิ่งแวดล้อมของเราไว้ให้ดีนี้ ก็เท่ากับเป็นการปกปักรักษาอนาคตไว้ให้ลูกหลานของเราด้วย พระราชดำรัสของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง